Supply คืออะไรนะ เดี๋ยวสอนสั้นๆ ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวเอาไปดูเอาไปใช้กันเลยนะครับ Supply คือจุดที่มีแรงขายของรายใหญ่นะครับ เข้าปุ๊บมันต้องมีการลงนะครับเนาะคือเรียกว่าเป็นจุด sell แหละนะครับ วิธีหา supply zone ง่ายๆนะครับ ให้เราพยายามหาแท่งเทียนนะครับที่มีลักษณะใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยท่องคำนี้ไว้เลยนะครับ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยถ้าเราอยากเทรดให้ประสบความสำเร็จเราเล่นแค่สูตรเดียวนะครับเฟียวได้ทุกกราฟนะครับใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยท่องไว้ ใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยนะครับ นั่นคือการหาโซนนะครับ ถ้าแท่งแดงนะครับหา supply เนาะโซน sell นะครับใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยคือแท่งนี้นะครับแล้วเราถอยหลังกลับไป 1 แท่งนะครับไอเราเอาแท่งถอยหลังดูเนี้ยมันเรียกว่าแท่ง base นะครับใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อยเนี่ยแท่งนี้มันชื่อว่า imbalance นะครับเนี่ย imbalance นะครับแล้วก็ถอยหลังกลับไป 1 แท่งนะครับคือแท่งนี้มันชื่อว่าแท่ง base นะครับเราจะตีโซนคลุมทั้งแท่ง base เลย ก็คือแท่งนี้เนี่ยไอ้แท่งเนี้ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยนี่คือโซน supply 2358 ถึง 2370 เลยนะครับเนี่ยนี่คือโซน sell นะครับเราสามารถออกออเดอร์ sell ราคาไหนก็ได้ในโซนนี้นะครับ SL ก็คืออยู่ข้างบนนะครับเหนือโซนของเขาตรงนี้นะครับเพราะถ้าเกิดราคาทะลุโซนขึ้นไปได้แสดงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละแท่ง base เวลาใช้เนี่ยนะครับปกติเราเอาเต็มแท่งแบบนี้นะครับแต่มันจะมีสูตรย่อก็คือแท่ง base เนี่ยเราเอาแค่ขอบล่างนะขอบเนื้อเทียนตรงล่างแท่ง base แท่ง base คือแท่งนี้นะแค่1แท่งนะครับแท่งแดงนี้ไม่ใช่แท่งเขียวนะแล้วก็เอาตรงไส้ของเขาตรงนี้นะครับเอาแค่นี้นะสูตรนี้ใช้ได้ผลนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ได้ตัว supply zone ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วเนี่ยเราก็ตีกรอบตรงนี้นะครับเป็นกรอบ supply zone นะครับ